สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาทำเสื้อแขนบานนะคะ ตัวสีแดงที่เพื่อนๆบอกว่าพาทำหน่อย จริงๆแล้วรู้สึกจะเคยพาทำแล้วนะคะ แต่เพื่อนๆอาจจะหาไม่เจอเพราะว่ามันหยุดมันนานแล้ว อันนี้คือเข็มที่เราใช้นะคะ แล้วก็มีด้ายจะเป็นด้าย แมวดิ้นนะคะ นี่คือตัวสีแดงที่เราใส่นะคะ แล้วเพื่อนๆบอกว่าอยากได้แขนบาน ก็จะพาทำนะคะ นี่เป็นด้ายที่เราใช้นะคะ แมวดิ้นเส้น 16 นะคะ อันนี้คือเราถักเสร็จแล้ว1ดอก ดอกแรกนะคะ ถักเสร็จเรียบร้อย เป็นดอก 6 มุมนะคะ เราก็จะเริ่มถักดอกที่2เพื่อจะเชื่อมต่อกับ ดอกแรกของเรานะคะ ขึ้นโซ่7ค่ะ แล้วก็ มาซีลงตรง โซ่ที่2นะคะ ทำเป็นห่วง เสร็จแล้วก็ โซ่4พันหัวเข็ม ปักลงค้างไว้ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ปักลง2ทำ2หลักกับโซ่3เป็น3หลัก แล้วก็โซ่5ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ปักลง ปลด1ปลด2ค้างไว้ แล้วก็ทำอีกหลักที่2เหมือนกันค่ะ หลักที่3พันหัวเข็ม2ครั้งเหมือนกัน แล้วก็รวบพร้อมกัน กันด้วยโซ่5นะคะ เหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ปักลง3ครั้ง แล้วก็รวบทีเดียว เราจะทำทั้งหมด6เม็ดนะคะ 6ปุ่ม จะเรียกยังไง เรียกเม็ด เรียกปุ่ม <laughs> ก็ทำ3หลักนะคะ แล้วก็รวบทีเดียวอย่างนี้ แล้วก็ กันด้วยโซ่5นะคะ อย่างนี้นะคะ จะออกมาอย่างนี้ เราก็ ทำได้6เม็ดแล้วนะคะ แล้วเราก็โซ่5แล้วก็มาซีลงตรง จุดเริ่มต้นของงานนะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงเข้าไปอยู่ด้านใน แล้วก็ขึ้นโซ่4ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง 2ครั้งนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ ทำลงไปในโซ่ช่องโซ่ทั้งหมด6หลักนะคะ รวมกับโซ่เป็น7หลักนะคะ แถวช่องแรกเพราะว่าเราขึ้นโซ่4ไว้แล้ว นับรวมก็จะเป็น7หลักอย่างนี้นะคะ กันด้วยโซ่5ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งมาลงช่องนี้ค่ะ7หลักนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งปักลง7หลัก เพื่อนๆอย่าลืมเช็คงานนะคะ เวลาถักเราก็ต้อง พอเราทำได้แล้วเราก็จะเช็ค ก็จะนับว่ามันครบไหมได้7หลักไหม ทีนี้ก็โซ่5ค่ะ เราก็จะทำจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ตอนนี้เราถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เราได้ทั้งหมด6ช่องแล้ว เราก็โซ่5แล้วก็มา4ลงตรงโซ่4ค่ะ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงเข้าไปอยู่ด้านในนะคะ เลื่อนเข้าไปให้ไปอยู่ในหลักที่4นะคะ ตรงนี้ หลักที่4ค่ะ เสร็จแล้วพันหัวเข็ม2ครั้งก็ ปักลงในช่องโซ่นะคะ แล้วก็โซ่3แล้วก็ ควักในหลักนะคะทำปุ่ม ทำอีกหลักค่ะ โซ่3ควักในหลัก ทั้งหมด7หลักนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็โซ่3แล้วก็ควักในหลัก7หลักค่ะ เช็คงานด้วยนะคะว่าได้ครบ7หลักหรือเปล่า พอเราได้7หลักแล้วเราก็จับ 4ลงตรงหลักที่4ตรงกลางนะคะ หลักที่4เลย อย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำช่องถัดไปเลยค่ะเหมือนเดิม ขึ้นโซ่3แล้วก็ ควักในหลักนะคะ แล้วก็รวบ จะทำอย่างนี้ไปเหมือนเดิมค่ะ7หลัก จะทำถึง แถวที่ กลีบที่4นะคะ ตรงนี้แล้วเราก็จะมาต่อกับ ดอกแรกนะคะ ก็ทำมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ กลีบที่4นะคะ กลีบที่4เราทำขึ้นมาแล้ว4หลัก แล้วก็หลักที่5เราจะเริ่มต่อแล้วนะคะ ก็จะนับ ขึ้นมา ตรงนี้4 5เราจะต่อกับหลักที่5ตรงนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมค่ะ โซ่1แล้วก็มาลงฝั่งนี้นะคะ โซ่1นะคะ แล้วก็ไปลง เชื่อมกับฝั่งโน้น ไปเชื่อมกับฝั่งนี้ แล้วก็โซ่1ข้ามกลับมาค่ะ แล้วก็ควักในหลักนะคะ แล้วก็ทำหลักที่7ค่ะ หลักนี้เราจะไม่เชื่อมนะคะ เราจะทำปุ่มธรรมดาควักในหลักค่ะ แล้วก็มา4ลงตรงหลักที่4นะคะ ทำช่องใหม่กลีบใหม่ หลักแรกเราจะไม่เชื่อมนะคะ อันนี้คือเราจะเชื่อมเพื่อจะเป็นรอบตัวเสื้อนะคะ เพื่อนๆก็จะเอารอบอกเท่าไหร่เพื่อนๆก็วัดตามรอบอกได้เลย ก็มาเชื่อมกับจุดที่2นะคะ เหมือนเดิมค่ะ โซ่1แล้วก็มาควักในหลัก แล้วก็ขึ้นหลักถัดไป เราจะต่อแค่2จุดนะคะ เชื่อมตรงนี้แล้วก็โซ่1แล้วก็ควักในหลัก จะมีจุดต่อแค่2จุด เสร็จแล้วเราก็ทำปกติค่ะไม่ต่อแล้ว ก็จะต่ออย่างนี้ไปจนได้รอบอกตามที่เราต้องการนะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆทำแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพา ต่อเชื่อมให้ติดกันเป็นตัวเสื้อนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาต่ออีก แต่วิธีต่อก็ไม่ได้ต่างกันหรอกค่ะ เพียงแค่ว่าเราจะต่อทั้งสองมุมสองฝั่งให้มันติดกันให้เชื่อมเป็นตัวเสื้อนะคะ มันก็คล้ายๆกับลายเก่าๆที่เคยพาทำนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะแตกต่างในตรงเวลาทำแขน มันจะแตกต่างตรงนั้น ก็ได้แล้วนะคะ เราก็ต่อแล้วทีนี้เราก็ต่อไปเรื่อยๆ